ได้อะไรมาคะ
ได้ Dior Oblique ค่ะ
ไส้
Thank you
อ๋อ
สวยมาก
อลังเนาะ
สุด
นี่แบรนด์นี้ก็สวยพี่ตายังไงกระเทยบอกความรู้สึก
ๆบูลการี
พี่ตักมาไกลถึงประเทศเวลส์นะคะ
ปารีส
มาดูกระเป๋า Dior นะคะ Dior handbag กระเทยดูชุดนี้เหมือนเหมือนควีนเลยอีผ้าคลุมหัว <laughs> กระเทยไปใส่ผ้าคลุมหัวแล้ว
After this แชมป์ after this นางหิว breakfast
So
Love after this
shall we go for Thai? You fancy Thai food or
No, anything? No, no.
anything?
Oh, you can see a cafe here first.
Stop pointing.
What?
Um, you took us somewhere once where we had poached egg and salmon.
Yeah.
I think it's too small.
แชมป์ดูด้านหลังให้พี่หน่อย
Yeah, too small for you, พี่ตัก
Too short เนาะ
Yeah, too short.
โอ้ได้อยู่ แล้วก็ดูใหญ่สุด ใส่แบบหลวมก็ยังได้ โอเคได้อยู่ ถ้างั้นเอาเส้นนี้แล้วกัน
กระเทยจะซื้อเลยใช่ไหม
อืม เอาเส้น
Okay, so just type your name and surname and I will find you.
Please stand it maybe
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะ
ตอนนี้ที่ Dior Home Decor ไม่
อันนี้เป็นของแต่งบ้าน Dior นะคะ
โอ้ยมีครบหมดเลย มาดูได้ที่นี่ Dior นี่อันนี้ของพิเศษก็มีกระเป๋าเด็กแต่พี่ชอบมากแต่พี่อยากได้เป็นหัวเงินมากกว่า
Change change
จริง
กระเทยเพิ่งจ่ายเงินไปเท่าไหร่เมื่อกี้
รู้สึกสี่ร้อยกว่าอะไรสักอย่าง
คิดเป็นเงินไทยค่ะ
ตอนนี้น่าจะสี่ สี่สี่สี่หกน่าจะประมาณเกือบสองหมื่น
เข็มขัดเกือบสองหมื่น
โอ้สี่
เอ้ยเกินสิ
สี่ร้อยกว่าเกินแล้วพี่เข้าใจว่าสี่ร้อยกว่ามันไม่ใช่น่าจะสองหมื่นกว่านะ
อะไรนะ
สองหมื่น
ตีไปสองหมื่นได้เข็มขัดอาจารย์ตักนะคะ นางบ่นว่านางอยากได้มานานแล้ว ตอนแรกว่าจะซื้อซื้ออะไรนะพี่ตัก
ตอนแรกว่าจะซื้อ Dior
ซื้อเส้นนี้ แต่ว่าทำไม
ตอนแรกว่าอยากได้ Dior back strap
แต่ว่ามันสั้นนะคะสายมันสั้น
มันสั้น แต่พี่อะชอบสายลายนี้มากของ
สวยนะดูใกล้ๆเลย
คือมันเป็นตัดยิ่งถ้าดูแสงข้างนอกอะยิ่งสวย แล้วแล้วใส่ได้สองด้านด้วย
อืม เหมือนผ้าถุงปุ๋ยเลยอ่ะพี่ตัก
ใช่แต่พี่ชอบนะ
ใช้ถุงปุ๋ยทำ
ปัญหาอย่างเดียวอ่ะคือ แต่วัยรุ่นรูดบัตรไหม เรายังหาเป็นเงินได้อะ
เขาอาจจะมีก็ได้พี่ตักวัยรุ่นน่ะ
ผ้าพวกผ้าซิลผ้าพันคออะไรเงี้ยพี่ซื้อของดอเช่ดีกว่า พี่ชอบของดอเช่
เออ
เหมือน
เหมือนอะไร
น่ะของเด็กอะ
อ๋อสวยสวยนี่กระเป๋าเด็กเหรอ ใบเท่าไหร่อ่ะ ใบเท่าไหร่
เออของเด็กพวกนี้น่าจะเก้าร้อยหรือพันเอ็ดอะแต่พี่จำไม่ได้
ตีประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นบาทนะคะท่านผู้ชม
พี่ใส่ตัวนี้เป็นเสื้อเอวลอยหน่อยได้ปะ
ได้อันนี้เป็นชุดเด็กเนาะ คอลเลกชันเด็กของ Christian Dior สวยอ่ะ กระเทยฟินแล้วนะ
คือเราได้ซื้อแล้วรู้สึก ได้จับได้จับแล้วรู้สึกว่าโอเค อ่าตุ๊กตานำโชค
ไหนพี่ตักดูซิ ตัวละหมื่นกว่าบาท
อุ้ยแต่ว่า texture นิ่มมาก
น่ารัก
พี่อยากได้ โอ้ยแต่หมอนยาวจัง หอมของใหม่
กระเทยน่าจะตำเทียนหอมอันนี้ หอมไหม โอ้ยหอมมาก หอมละมุน อันนั้นก็น่ารักพี่ตัก
ขวดนี้พี่ไม่มั่นใจมันเป็นกระดาษ
อืม หอมได้อยู่ได้อยู่
เราต้องใช้อันนี้ไหม ตัวอาบน้
ดูดิน่ารักมาก งานละเอียด สวยเนาะ
ำกล่อง กล่องที่อยากดูคือไอ้กล่อง ของเขาที่เรา แล้วเป็นกล่อง
One stay there. For
ที่ซ่อมโทรศัพท์ใช่ไหม
One, two, three. Okay, very good. ได้อะไรมาคะ
ได้ Dior Oblique ค่ะเป็นเข็มขัด
ฟินไหมคะวันนี้
เฉยๆอยากได้สาย strap แต่ผิดหวังมันสั้น
ช็อปมันอยู่ตรงไหนเอ่ยพี่ตักตอนนี้ เราอยู่กันที่ New ตรงนี้เป็น New Bond Street นะคะ เมื่อตะกี้ก็เข้าไปใน
ชาแนลไหมคะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าที่นี่เขารับเงินสดด้วยนะคะ ดังนั้น
ดังนั้น
ลูกสาวนะคะ ใครมาหาบกีนะคะ
หากกีมีเงินสด
<laughs> ถือเงินถือเงินกับเงินสดออกนอกประเทศเยอะๆไม่ได้ก็มาตำ <laughs> ใช่ไหม
ที่นี่บอกว่าจ่ายเป็นเงินสดหรือเป็น
ใช่
Thank you. Okay.
อ๋อ
Like to pay you by card or cash?
Her husband นะคะ cash
That tells you.
พี่ตากต้องร้องเพลง ต้องร้องเพลง Sugar Daddy
Sugar Daddy, Sugar Daddy, thank you, Sugar Daddy. Is it nice coffee?
เย่เย่
ก็เธอหิวไหมอยากนั่งดื่ม
หิวไหมหิวแล้วก็ไป Seven Dial Market
พี่มน เราไปตอนนี้หรือเราจะนั่งกิน
ไปตอนนี้แหละ Seven Dial Market
I had chicken soup in there and uh,
ไม่หิวไหม
Chanel พี่ตาก Chanel
หรือว่าเธอต้องใช้
Chanel นี่
แต่รุ่นนี้มันใช้กลางวันได้
อะไรตัวไหน
ตัวสีดำใบข้างอ่ะ
สวยเนาะอ๋อนี่เหรอ มันกระเป๋าใส่อะไรอ่ะ ใส่กระดูก
งอ That's about my
พี่ตากถ้าหนูซื้อนะ พี่ตากเอาไว้ใส่อาหารหมา <laughs> ใส่อาหารหมาค่ะ ไม่เก็ตน่ะ มันเล็กมากไปใส่อะไรได้ใส่โกเต็ก
ฉันเราต้องนั่งกินน้ำพอสปอร์
ก็เดี๋ยวเราไป Seven Dials Market ไง มันมีร้านเยอะแยะมากมายเลยให้เราเข้า พี่ตังนี่แบรนด์อะไรอ่ะ Rimowa
เอาริโมว่าที่ขายพวกกระเป๋าเดินทางไฮเอ็น
ก็เธอไม่รู้จัก นี่ไง Hermes Hermes พี่ตัก
โอ๊ย
กระเทยตักฟินิกแล้วค่ะ Hermes
คือ ฉันกับทอม one two three
กับโทนี่ไม่ใช่กับทอม
โอ้ย
นั่นเดี๋ยวเราเดินออกทางนี้ดีกว่าพี่ตั๊ก
ทางไหน
เดินทางนู้นเดินเดินเดินขึ้นไป
ทางไหน
ใช่ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ย่าน Bond Street นะคะ เป็นย่านแหล่งช้อปปิ้งนะคะ สินค้าแบรนด์เนม high-end นะคะ นี่ Burberry ก็มี นะคะ
What about this one?
สิเขาใช้คนอ้วนก็เป็นหุ่นเป็นโมเดลได้นะคะ เพื่อนๆยุคนี้
The second one. Oh, Moschino.
Moschino
I love I got one from you from Chanel. Oh, Dior. The fresh one they got. Moschino ก็น่ารักเนาะโอ้ยแชมป์ที่เข้าใจแล้วว่าทำไมที่ลอนดอนน่าช้อปปิ้งยิ่งกว่าปารีส
เพราะว่ามันเยอะไหมหรือว่ายังไงใหญ่กว่าหรือว่ายังไง
ปารีสมันดูวุ่นวาย ไม่รู้ พอพี่ได้มานี่พี่
ความวุ่นวายมันน้อยลงที่เนี่ยมันไม่เยอะเหมือนปารีส
แต่นี่ดูแบบ ดู chill out กว่าปารีสอะ
ปารีสไม่ผ่านใช่ไหม ก็เทยโค้ชโค้ช <laughs> โค้ชไหมคะ
เอ้ามีช็อปโค้ชด้วยเหรอ
โค้ชไหมคะ
<coughs> เราต้องไปทางไหนคะ
เดินไปข้างหน้าค่ะ
อันนี้คืออะไร โอ้โหโซฟาแล้วมาก แบรนด์นี้ก็น่ารัก
แบรนด์ไหนแบรนด์ไหน
แบรนด์เนี่ย
I know you're going to Soho.
Yeah that
วิเวียนพี่ตักวิเวียนเวสต์วูดเวสต์วูด
โอ้ยสวยจัง ชุดนะ พี่ชอบ I like that
พี่ตักชอบชุด
but not for my โอ้ คนนี้ป่าไหมอ่ะ
ดูทรงแล้ว
ป่ามีร้านอะไร
หมาบอกพี่ตาขอดูฮีหน่อย พร้อมขอดูฮีคุณหน่อย <laughs> พี่ตา
โทนี่ได้ยินโทนี่นะฉันรู้ว่าเธออยากไปโซโห โซโหแถวนี้เหรอ
<laughs> เดินไปทางนู้นใช่เดินไปทางนู้น
Tattooed in a size head and a master.
No.
กระเทย Lalique Lalique หนูชอบแบรนด์นี้
ลาลิกรู้สึกว่ามันเป็น
ทำพวกใช่เป็นเป็น artist เป็น
เครื่องสำอาง
artist Lalique French artist เลยเนี่ย Lalique